สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมได้ไอ้เจ้าตัวนี้มาหนึ่งเซตนะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Visual Ear Wax Clean Tool นะครับ ก็คือเป็นไม้แคะหูไฮเทคนะครับ ซึ่งสามารถที่จะมองเห็นภายในได้นะครับ ในขณะที่เราทำความสะอาดหู หรือเราทำการแคะหูนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะมีกล้องนะครับ ติดอยู่ที่ปลายไม้แคะหูนะครับ แล้วก็มีไฟแสงสว่างอยู่ที่ปลายไม้แคะหูนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแคะเราก็จะมองเห็นภายในนะครับหูเป็นอย่างไรนะครับ ภายในเป็นอย่างไรนะครับ สะอาดหรือว่าเลอะเทอะแค่ไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งสามารถที่จะวิชวลสามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ ราคาออนไลน์ที่ดูล่าสุดตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ เก้า เหรียญกว่าๆถึง สิบ เหรียญกว่าๆนะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อมานะครับเป็นราคาโปรนะครับ ราคาจะต่ำกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่า ภายในนะครับในกล่องนี้มีอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมจะติดตั้งแอป แล้วก็จะลองส่องเข้าไปในหูให้ดูนะครับว่า สภาพของ สภาพที่เรามองเห็นนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ มีความชัดเจนแค่ไหนอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับแกะกล่องออกมานะครับ เขาก็จะมี คู่มือนะครับ ตรงนี้ คู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีตรงนี้นะครับ อันนี้ครับคือหน้าตาของไม้แคะหูนะครับ ที่ด้านปลายของไม้แคะหูตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลอดไฟแล้วก็ มีกล้องติดอยู่นะครับ ส่วนด้านปลายของสายตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการดูภายในนะครับดูสภาพภายในของหูผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เขาให้มานะครับที่บรรจุอยู่ในถุงนี้นะครับ ก็จะมี สี่ห้า รายการด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับก็เป็นไม้แคะหูที่เป็นแบบพลาสติกนะครับ ด้านปลายก็จะมีโค้งๆนะครับสำหรับแคะหูนะครับ แล้วก็มี ear spoon นะครับ Ear Spoon ตรงนี้นะครับก็เอาไว้ ตักขี้หูในช่องแคบๆนะครับในบริเวณช่องแคบๆนะครับพร้อมกับตัวล็อกสองรายการนะครับสองชิ้นนะครับ ก็คือล็อกเข้ากับด้าม นะครับ ตรงนี้นะครับล็อกเข้ากับด้าม แล้วก็จะมีกระจกนะครับกระจกเอาไว้ส่องดูภายในนะครับ ดูมุมต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นสลิปธรรมดานะครับสำหรับ ป้องกันไอ้เจ้าปลายของไม้แคะหูตรงนี้นะครับ การใช้งานนะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งคือผ้าสำหรับทำความสะอาดนะครับ การใช้งานนะครับก็แค่เปิดแคปตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เป็นฝาครอบนะครับ เพื่อป้องกัน กล้องเลอะนะครับการติดตั้งกระจกนะครับตรงนี้นะครับที่กระจก ต้องสังเกตนะครับด้านหนึ่งตันอีกด้านหนึ่งจะมีเกลียวนะครับก็หมุนเข้าไปกับ เจ้าปลายกล้องตรงนี้นะครับ ส่วนไม้แคะหูที่เป็นแบบพลาสติกนะครับก็สวม เป็นสวมเข้าไปนะครับ ก็สวมเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เจ้าสปูนตรงนี้นะครับที่เป็นโลหะนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ใช้คู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่นะครับ เวลาติดตั้งก็ ส่วนนี้ให้อยู่ในร่องนะครับ เสร็จแล้วปลายด้านหนึ่งนะครับ ก็จะต้องล็อกอยู่กับด้ามนะครับ ที่ด้ามนี้ก็จะมีรู นะครับรูเป็นไกด์ไลน์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ก็จะทำการล็อก ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระบวยนะครับสำหรับตัก ขี้หูนะครับ สำหรับแอปที่ใช้งานนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น โอ ที จี View นะครับ โอเคครับหลังจากที่ทำการติดตั้งแอปเรียบร้อยนะครับก็เปิดใช้งานนะครับ แล้วหลังจากเปิดแอปนะครับเราก็จะต้องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับสำหรับพอร์ตที่เขาให้มานะครับก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับหลาย type ด้วยกันนะครับ มีตัวนี้นะครับแล้วก็มีแบบตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีอันเล็กซ่อนอยู่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกให้ถูกกับโทรศัพท์ของเรานะครับถูกรุ่นกับโทรศัพท์ของเรานะครับ เมื่อเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ ที่ด้านปลายของ ไม้แคะหูตรงนี้นะครับไฟก็จะสว่างขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ ตอกรับนะครับ การเข้าถึง ยู เอส บี นะครับ นะครับ เมื่อตอบรับนะครับ เราก็จะเห็น ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาพที่มองผ่านกล้องของด้านปลายของไม้แคะหูนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ จะส่องไปในหูของผมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หาก หูเลอะหน่อยนะครับ อาจจะต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าสภาพก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ใช้แต่สำลีเช็ดหูนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าข้างในจะเลอะแค่ไหนอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับผมส่องไปที่ หูด้านขวาของผมนะครับ ก็ไม่เลวนะครับ ก็ไม่เลว นะครับ ภาพชัดดีนะครับ ถือว่าไม่เลวนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมสามารถเห็นแก้วหูของผมนะครับ หลังจากที่ทำการผ่าตัดมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ หูนี้นะครับก็ผ่าตัดมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว แต่ก็เฟลนะครับ เพราะว่า หลังจากผ่าตัดแล้วก็เฟลนะครับ เพราะว่าช่วงผ่าตัดเนี่ย หมอเขา ให้ยาสลบนะครับ แล้วก็ทำการผ่าตัดเปลี่ยนไอ้ค้อนเคาะหูนะครับ เพราะว่าค้อนตัวเก่ามันไม่สั่น ทำให้การได้ยินไม่ดีนะครับ ก็ประมาณว่าหูตึงนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปโรงพยาบาลไปทำการผ่าตัดนะครับ เมื่อผ่าตัดเปลี่ยนกระดูก เปลี่ยนค้อนที่ทำหน้าที่สร้างไวเบชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเสียงฟังชัดแจ๋วเลยนะครับ ช่วงที่หมอเขา ต่อเส้นประสาทใหม่ๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้นอนพักฟื้น พอหลังจากนอนพักฟื้นนะครับ สักสองชั่วโมงนะครับ หลังจากยาสลบหมดฤทธิ์นะครับ พอตื่นขึ้นมานะครับ ก็รู้สึกเวียนหัวแล้วก็ อาเจียนนะครับ พอช่วงอาเจียนเนี่ยนะครับ เส้นประสาทมันตึงนะครับ ไอ้เส้นประสาทที่หมอต่อไว้ใหม่ๆเนี่ยมันก็ขาดนะครับ ก็เลยทำให้การผ่าตัดครั้งนั้นเฟลนะครับ หูเนี่ยนะครับคือเคยผ่านการผ่าตัดมานะครับ เดี๋ยวลองขยับมุมดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอดไม้แคะออกนะครับ แล้วก็จะใช้กล้องส่องดูเฉยๆนะครับ ว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับสภาพแก้วหูนะครับ ก็เลอะนิดหน่อยนะครับก็เลอะนิดหน่อยนะครับ ไม่มากนะครับพอเป็นกระใสนะครับ ก็แสดงว่าเท่าที่ดูนะครับก็ยังมีเลอะนิดหน่อยแสดงว่า สำลีเช็ดหูเช็ดไม่หมดนะครับเช็ดไม่หมด นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะส่องดูอีกข้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองส่องดูอีกข้างนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นหูด้านขวานะครับ คราวนี้ผมจะส่องดูด้านซ้ายของผมนะครับ โอเคครับจากสิ่งที่เห็นนะครับก็ต้องบอกว่าคุณภาพของกล้องค่อนข้างดีเลยนะครับ มองเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับก็นับว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมสามารถเห็น แก้วหูของผมนะครับ ได้เห็นภาพภายในหูของผมนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ